สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับฟังรับชมทางช่องอยู่นะครับหลังหวยออกไปแล้วนะ ออกตัวไหนออก544แม่ เป็นเลขเบิ้ลนะ เรามาตามรับชมรางวัลที่หนึ่งกันนะ อาจารย์ไหนคำนวณกันหลุด ไปเป็นแถบเลยนะ ตามชมนะ มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม ออกตัวไหนมาชมกันเลยนะ ถามข่าวกันก่อนนะใครชอบ ใครโชคดีบ้างนะฮะ วันที่30ธันวาคม2566นะรางวัลที่1 625544นะครับผม แม้5มีทั้ง2ตัว4ก็มีทั้ง2ตัวเลขล่างไปที่89นะ เลขหน้า600ครั้งที่2 600ครั้งที่2 648เลขหลังครั้งที่1ก็882ครั้งที่2ก็456นะฮะ งวดต่อไปนะ เราจะมาตามเลขวิ่งกันก่อนนะพอคร่าวๆจับไว้แล้ว789กับ234นะฮะว่าจะมาตัวนี้ไหมนะ544ออกเลข เบิ้ลนะ เลขติด4 4ดัง4หน้า4หลังดังมาก ก็ออกทั้งหน้าและก็หลังนะ44นะครับผม เลข4ไม่เคยมานะปีนี้ มาตั้งแต่46จาก46ก็ไม่มีเลข4มาอีก เลข4ก็ถือโอกาสเข้ามาตามระเบียบนะฮะ544สำหรับช่องปู่เยี่ยมพารวยนะ ถูกแต่เลขวิ่ง 4นะฮะ แต่ไม่โชว์ให้ดูนะแต่ว่าเลขประกบคู่ไม่เข้านะไม่ประกบเลข ที่เป็นเลข คู่กันนะฮะ เลขเป่าอย่างนี้ไม่ประกบนะครับผม ไม่เข้านะ มีแต่4664 462 264ไปก็ไม่เข้า24ก็มี นะ เข้าเลขอิทธิพล99นะ3 4 5 6จับที่4วิ่งที่4นะ จับ4ไปที่ไหนก็ไม่ติด44นะมีแต่46 5 4 6 4 6ไม่เข้านะ เดี๋ยวเรามาตามสูตรนี้อีกที เลขอิทธิพล99นะ เข้า5 4 4นะ5 4 4เลขวิ่งงวดหน้าลงตัวนะ2 3 4จะมาตัวไหนนะ ยินดีด้วยกับคนที่ได้รางวัลที่1นะ แล้วก็ได้เลขล่าง89นะ ยินดีกับผู้ที่ถูกหวย สำหรับคนที่ไม่ถูกก็ไม่ต้องเสียใจนะงวดหน้ายังมีนะตามต่อกันเลยนะครับผม เอาแค่นี้แหละครับผมงวดนี้ถามไทยข่าวกัน ไปแล้วไปแล้ว